English on Tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X โห อาหารน่าทานทุกจานเลยค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะจานนี้ เดี๋ยวสั่งกลับบ้านไปฝากคุณแม่ดีกว่า ถ้าเราอยากจะสั่งอาหารกลับบ้านนะคะคุณผู้ชมพูดเป็นภาษาอังกฤษได้แบบนี้เลยค่ะ Can I order this to go, please? คุณผู้ชมคะถ้าเป็นชาวอเมริกันส่วนใหญ่เขาจะใช้คำว่า to go เวลาสั่งอาหารกลับบ้าน แต่ถ้าเป็นชาวอังกฤษนะคะ ถ้าเขาจะสั่งอาหารกลับบ้านเขาจะใช้คำว่า take away ประโยคก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ Can I order this to take away, please? ดิฉันขอสั่งอาหารชนิดนี้กลับบ้านด้วยค่ะ เมื่อคนจริงต้องพบกับความล้มเหลว เขามักจะถอยกลับไปก้าวหนึ่ง และพร้อมที่จะเริ่มเดินหน้าใหม่เสมอ วันนี้ขอบคุณ Isuzu Mu X ด้วย สวัสดีค่ะ